ปัญหาการถูกหลอกไปทำงานต่างประเทศมีมาอย่างช้านาน เพราะมีค่าจ้างเป็นแรงจูงใจครับ นายสมชายมรกตศรีวรรณอธิบดีกรมการจัดหางานบอกว่าปัจจุบันแรงงานไทยที่เดินทางไปทำงานต่างประเทศมีรายได้ต่อเดือนสูงเกิน 100,000 บาทแล้วครับ
ไต้หวันก็อย่างน้อยก็ 30,000 กว่าบวก OT ก็อาจจะ 40,000 กว่า เกาหลี 50,000 กว่าบวก OT ก็อาจจะ 60,000 อิสราเอลเนี่ย 50,000 60,000 70,000 ณวันนี้เนี่ยอาจจะถึงแสนนะฮะญี่ปุ่นก็ประมาณ 40,000 กว่าบาท ค่าจ้างที่มันเห็นเนี่ยมันสูงกว่าประเทศไทยเยอะ
ไปทำงานแล้วมีรายได้มีเงินเก็บฐานะทางสังคมสูงขึ้น
คนที่ไปทำงานต่างประเทศกลับมาเนี่ยสร้างบ้านใหญ่โตอลังการถูกไหมครับเห็นแล้วก็อยากไปอยากเป็นแบบที่รุ่นพี่ๆเขาเป็นนะฮะก็มีการไปทั้งถูกต้องรวมถึงการลักลอบไปทำงานต่างประเทศนะครับ
เปิดช่องทางให้มิจฉาชีพเข้ามาทำมาหากินแรงงานจึงถูกหลอกได้ทุกระดับชั้นครับ
สมัยก่อนเนี่ยคนที่ถูกหลอกลวงส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านตาสีตาสาถูกไหมครับทำไร่ทำนาถูกไหมครับแต่ปัจจุบันเปลี่ยนละคนถูกหลอกลวงเนี่ยกลายเป็นคนที่ได้รับการศึกษาค่อนข้างดีจบปวชจบปวส จบปริญญาตรีก็มีเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะคนพวกนี้เขาต้องการรายได้ที่สูงสื่อโซเชียลพวกนี้เข้าถึงง่าย
ยิ่งปัจจุบันมิจฉาชีพใช้สื่อโซเชียลได้แนบเนียนโพสต์รูปภาพการฝึกอบรมจัดส่งคนงานเหมือนของจริงมากครับ
คือถ้าเราเข้าไปดูนะครับจะเห็นแต่สิ่งสวยๆงามๆทั้งนั้นแหละดูแล้วน่าเชื่อถือแต่ถามว่าไอ้รูปตรงนั้นมันของจริงหรือเปล่าต้องตอบว่ามันไม่ใช่ของจริงนะฮะไปเอาจากที่ไหนมาก็ไม่รู้แล้วก็มาลงเป็นของตัวเองประสานมาที่กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานเนี่ยแหละครับเราจะทำการตรวจสอบให้ว่าไอ้สื่อโซเชียลที่ลงใน Facebook Line หรือ TikTok ตรงนั้นนะครับเป็นสื่อหรือเป็นการโฆษณาที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
ย้ำเป็นครั้งที่100ไปทำงานต่างประเทศไม่ถูกหลอกเสียเงินฟรีติดต่อกรมการจัดหางานนะครับ ติดตามป๋าแหงมจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ Facebook ข่าวป๋าแหงมทุกวันและ YouTube ป๋าแหงมครับเจ้านายปูนปูน